ท่านที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์มีพิษนะครับแต่เป็นการนำเสนอแบบบังเอิญนะ เนื่องจากว่าวันนี้เช้านี้ไปร่วมทำบุญนะกับชุมชนในหมู่บ้านนะครับก็เลย มารดต้นไม้เนี่ยสายนะครับ นะบังเอิญว่ามันแดดด้วยนะครับแล้วเมื่อเช้านี้เย็นพอสักหน่อยหนึ่งก็กลายเป็นร้อนนะครับแดดจ้ามากนะครับก็เลยไป รดต้นไม้นะเป็นถั่วฝักยาวบ้างแตงบ้าง อะไรพวกเนี้ยนะไม้ประดับพืชผลเนี่ยบริเวณที่นั่งๆที่มองเห็นอยู่เนี่ยนะครับนะนี่นะเพิ่งจะให้น้ำมันเมื่อสักครู่นี้เองนะครับแล้วให้น้ำยังไม่เสร็จด้วยบังเอิญว่า ไอ้ตะขาบยักษ์มัน เพ่นพ่านออกมานี่พอดีเนี่ยมา <laughs> อยู่ใต้โต๊ะที่กำลังนั่งอยู่นี่แหละครับนะเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะนี่นะครับนะตอนนี้ จับเอาใส่ถังไว้หรือจะเอาไป ปล่อยที่อื่นซะเนื่องจากว่า เมื่อวันก่อนนู้นก็ ตอนกลางคืนก็เดินมาอยู่ตรงนี้ก็เห็นมันเนี่ยมันเดินอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละใต้โต๊ะที่กำลังนั่งอยู่นี่ครับนั่นตอนกลางคืนนะครับแต่ว่า วันนี้ยังไงมัน ออกมากลางวันในช่วงใกล้เที่ยงนะประมาณ 11:30 ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันมาเนี่ยตอนนี้เอาใส่ถังไว้นะครับหลังจากที่พูดคุยกับท่านที่เคารพเสร็จแล้วก็จะเอาไปปล่อยนะครับนี่ทีนี้เมื่อเขาเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ มันมีอะไรน่ารู้บ้างเกี่ยวกับตะขาบนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับนะมาดูว่า มันมีสาระอะไร น่ารู้เกี่ยวกับตะขาบนะครับ นะ มัน บังเอิญมาช่วงนี้มันเห็นสัตว์มีพิษ ติดกันเลยนะครับ <laughs> เมื่อ ต้นเดือนวันที่5ก็ เป็น งูเห่าเข้าไปนนในบ้านนน เผชิญกับพวกไอ้แพนด้า7ตัว เลยตะลุมบอนกันใหญ่เลยนะครับ นะ ทำให้เจ้างูเห่าใหญ่นั้นขาดเป็น3ท่อนไปเลยนะครับได้ทำคลิปฝากท่านไป นั่นอันนั้นไม่เห็นเหตุการณ์หรอกแต่ว่าเห็นตอนที่บรรดาสุนัขแพนด้าทั้ง7เขา ชำแหละเนื้องูเห่าจน เป็นชิ้นๆไปแล้วนะครับนั่นเมื่อวันที่5เพราะว่าวันนี้ มันมาเจอ ตะขาบใหญ่อีกแล้วใหญ่งี้ ไอ้ใหญ่อย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะเพิ่งจะมาเห็นตะขาบที่ใหญ่โตอย่างนี้นะครับนะ ทีนี้มาดูว่า คนเราเนี่ย เวลา เห็นสัตว์แปลกๆหรือว่าสัตว์ร้ายสัตว์ที่มีพิษเนี่ยความเชื่อคนมีหลากหลายนะครับ นะบางคนบอกว่าเห็น สัตว์ที่มีพิษมาเข้าบ้านหรือว่ามาหาเราอย่างเงี้ยบางคนเชื่อเป็นเรื่องของโชคลางอะไรแต่พื้นพือ ไอ้ความจริงแล้วมันไม่ดีอะนะไอ้สัตว์มีพิษเข้ามาเนี่ยยังไงมัน จะว่าเป็นโชคลางหรือไม่ใช่ลางก็แล้วแต่จะว่าเป็นโชคร้ายโชคดีก็ไม่รู้แต่แน่ว่าสัตว์มีพิษเนี่ยมันไม่ดีอะนะ ไม่ดีเพราะอะไร ไม่ดีเพราะว่ามันจะสามารถทำอันตรายให้กับผู้คนได้นะครับ นะเพราะนั้นจะบอกว่ามันเป็นลางดีมันไม่ใช่ละนะ <laughs> มันเป็นลางร้ายคือบังเอิญว่าถ้าเรา ไม่เห็นมันไปเหยียบหรือว่าไปแตะต้องมันมันอาจจะขบกัดได้นั่นแหละคือเหตุร้ายนะครับเพราะนั้นสัตว์มีพิษเข้ามาใกล้ตัวหรือมาในบ้านนี่ จะบอกว่าเป็นโชคไม่ดีก็ถูกเหมือนกันแหละ <laughs> เพราะว่ามันมีพิษนะครับเอาล่ะทีนี้ ลองมาดูสาระน่ารู้เกี่ยวกับ ตะขาบ บ้างว่า มันมี อะไรน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ท่านที่เคารพครับไอ้เจ้าตะขาบนี่ครับคำว่าตะขาบนี่ภาษาภาคอีสานเขาเรียกว่าขี้เข็บ <laughs> เรียกว่าขี้เข็บนะครับเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูก ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับนะเป็นสัตว์ที่อยู่ในไฟลัม อาร์โทพอดนะครับเป็นสัตว์ขาที่เป็นข้อๆนะครับพบได้ในเขตร้อนชื้นนะอาศัยอยู่บนบกนะครับอาศัยบนบก ก็มีหลายขนาดนะครับตะขาบนี่มีหลายขนาดอย่าง ในสวนเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กๆจนถึงขนาดใหญ่อย่างที่เจอในวันนี้นะครับนี่มันมีหลายขนาดมากทีเดียวนะครับนะ ทีนี้ พูดถึงความยาวของตะขาบนี่อาจจะมีตั้งแต่3 ถึง 8 เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวที่มันมีขนาดใหญ่ที่สุดนี่อาจจะมี ยาวถึง10 นิ้วก็มีนะ <laughs> นะมีถึง10 นิ้วก็มีนะครับ ลำตัวมันจะเป็นแบนราบนะครับมีปล้อง15ถึง100ปล้องนะครับนี่หรือว่าตัวขนาดใหญ่มันนะครับแต่ละปล้องจะมีขาอยู่หนึ่งคู่ ส่วนหัวแยกลำตัวอย่างชัดเจนนะครับมีหนวดหนึ่งคู่แล้วก็มีเขี้ยวพิษอีกหนึ่งคู่ ซึ่งดัดแปลงมาจากปล้องแรกของลำตัวนะครับเขี้ยวพิษ เชื่อมต่อกับต่อมพิษ เนี่ยเขี้ยวพิษจะเชื่อมต่อกับต่อมพิษเมื่อกัดเข้าไปแล้วนะครับจะปล่อยพิษออกมา ทำให้คนที่ได้รับพิษหรือสัตว์ที่ได้รับพิษเนี่ย บาดเจ็บและบางครั้งบางคราวอาจจะเป็นถึงอัมพาตได้นะครับนี่เรียกว่าพิษมันไม่เบานะครับนะเมื่อถูกตะขาบกัด นะครับก็จะพบรอยเขียวเนี่ย2 รอย ลักษณะก็จะเป็น จุดเลือดออกตรงบริเวณที่ถูกกัดนะครับเนื่องจากว่าฟันของตะขาบเนี่ยมันใหญ่นะครับเพราะนั้นเวลามันขบกัด คนเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนนะครับ พูดถึงการวางไข่ของตะขาบเนี่ยก็จะไปวางไข่ในที่ชื้นหรือต้นพืช นะต้นพืชต้นหญ้านะครับ อันนี้แน่นอนล่ะในสวนนี่เจอมากทีเดียวที่อยู่ตามต้นไม้นะตามพุ่มต้นไม้นะครับตาม หญ้าอะไรพวกนี้นะครับ มันจะใช้เวลาในการเจริญเติบโต นานอยู่นะครับนะโดยลอกคราบเนี่ย10 ครั้ง ตัวเต็มวัยจะมีอายุ 3-5 ปี ในเวลากลางวันจะซ่อนตัวอยู่ในที่เย็นๆเช่นซ่อนอยู่ในก้อนหิน นะออกหาเหยื่อในเวลากลางคืน กินแมลงเป็นอาหาร เพราะนั้น ตรงบริเวณไหนในสวนที่เอาหินไปกองไว้เนี่ย ถ้าไปพลิกก้อนหินเนี่ยมักจะเจอเสมอแหละ <laughs> พวกตะขาบเนี่ยครับนะ แล้วก็ตอนจากนั้นก็ อย่างช่วงฤดูร้อนเนี่ยเรารดต้นไม้นะครับรดต้นไม้เนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยมันก็จะชุ่มเย็นนะเพราะว่ามันมีน้ำหยดลงไปนะครับหรือแม้กระทั่งใน กระถางต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับนะปลูกไว้เนี่ย ใต้กระถางตรงที่เราทำเป็นที่สำหรับตั้งกระถางต้นไม้นะครับมันจะมีน้ำหยดลงไปด้านล่างเพราะฉะนั้นเราไปยกขึ้นนี่ก็ บางครั้งก็เจอเหมือนกัน <laughs> เจอนะครับ <laughs> อยู่ที่ใต้นั่นนะครับนะเพราะฉะนั้นในสวนนี่น่าจะเป็นดงสัตว์หลายชนิดทีเดียวนะครับนะนี่สัตว์มีพิษอย่างเงี้ยก็เห็นบ่อยนะครับก็เอา สิ่งที่น่ารู้มาฝากท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตะขาบนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทุกท่านก็เวลาเจอเขาก็ ถ้าเผลอพลาดไป เหยียบไปได้เขานี่ก็ อาจจะรับพิษจากเขาอย่างไม่ทันรู้ตัวนะครับนี่เป็นสารน่ารู้เกี่ยวกับ ตะขาบเป็นตัวใหญ่ <laughs> บางทีบางคนเห็นแล้วก็รู้สึกกลัวนะครับก็เอาล่ะนี่คือ สารน่ารู้เกี่ยวกับตะขาบเอามาฝากท่านเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเอาเขาไปปล่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ นำสาระมาฝากท่านเพียงเท่านี้ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ตามชมในช่วงนี้ขอบคุณครับ นอนหลับหรือเปล่าเนี่ย นอนหลับไหม เดี๋ยวจะลงน้ำนะได้ลอยลงน้ำแล้วขึ้นฝั่งเลยนะ ตอนนี้วิมานของเองนะเนี่ยมันนอนจริงๆไม่ให้เฟรม มันนอนจริงๆ มันนอนหรือว่ามันปวดท้องจะไข่ไม่รู้เนี่ยเพราะท้องมันตัวๆเนี่ย หรือว่ามันไปหาที่ไข่ ที่ไปหาเรานะ เห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้วขึ้นฝั่งเลย ขึ้นฝั่งเลย